สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ นำเห็ดปวกคือเก่าช่วงนี้จ้ะพี่น้อง นำอยู่ข้างไร่ข้างสวนนะจ้ะบ่ไปไกลดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมากรีดยางเมื่อคืนนี้เนาะจ้ะ มาลุ้นกับยายจ้า พิกัดกับป่าหนองมี ตำบลหนองข่า อำเภอบุณฑริกจ้า สองดอกแหกหมานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันเก็บเมื่อวานเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกยับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่สี่ดอกจ้ะพี่น้อง ทำไปก่อนจ้ะพี่น้อง มีสามดอก มันนำเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ จ้ะ ถือว่าอลังการก็ได้เก็บมาหลายมื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้จ้ะ เหมือนเก่าจ้ะ มันก็ออกไปเรื่อยๆ เพราะยายบ่เคลียร์ แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีแทงน้ำบายปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งหาจ้ะ ตามเข้มๆ ห้วยเข้มหอกจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ยายสิเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ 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 สี่ดอก ไม่ใช่นี่ ดึงเอาก็ได้จ้ะพี่น้อง เนี่ย ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่เนี่ย มาแล้วจ้ะพี่น้อง ปุ้ยว่าแต่เพิ่นสิเบิด บ่เบิดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ดินมันโหลมเนาะจ้ะ ฝนตกหลายถอดเอาเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็ลงคลิปเห็ดปวกคือเก่าละจ้ะ พิกัดกับบ้านหนองเม็ก ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริกจ้า ในวันที่14เด้อจ้ะพี่น้อง 14หรือ15ยายก็บ่ฮู้มื้อฮู้เว้นเลยล่ะจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่พี่น้อง จุ่มเลยนะ โอ้ย มาแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ผมอยากจะให้เบิ่ง จ้ะเนี่ย จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มละ10กว่าดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ ไม่ใช่ไหนงามจ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ จ้ะ พี่น้อง มีสองจุ่มตัวนี้บ่จ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ จิ้มให้นะจ้ะพี่น้อง ไว้ไปทางเดียวเด้อเห็ดนะ เอา จิ้มเลย นี่มาหมู่นี่หมู่นี่ เพื่อออกมาพอกันจ้ะพี่น้องตาออกมาจากไห้เนาะจ้ะให้เพิ่นมาจิ้มเห็ดให้จ้ะพี่น้อง ยับเข้ามาติล่ะ ถือว่าโคตรสาลีเนาะจ้ะพี่น้อง จะว่ายายบ่ค่อยเอาไปนำทีละเสือๆสะๆ มาจ้ะนี่ ก็ออกบ่หน่อยแท้จ้ะพี่น้อง แต่ยายก็เก็บมาแน่นั่นล่ะจ้ะ พี่มาพี่ เปิดเบิ่งไปต่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแน่น่ะ กำลังจูมกำลังงะเด้อจ้ะพี่น้อง จะเป็นหมู่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ยายก็เก็บมาเครื่องตาแล้วล่ะ เห็นอยู่บ่สองจูมนะ หือ
เห็น
หาจูม จะเปิดออกกินได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวยายรอเบิ่งอีกก่อน เอาพี่ ถือตามมา นี่ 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 หนึ่งจูมหนึ่ง เอาไปทางเดียวเด้อจ้ะ ปวดขาไปมันเปื้อน ออกห่างๆ เลยจ้ะพี่น้อง จูมหนึ่งนี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะ จูมหนึ่งนี่ นี่ เพิ่งหากระตามปลาซี่ละพี่น้อง เห็นบ่พี่ เอาอยู่ จ้ะพี่น้อง จุ่มละสี่ห้าดอกจ้ะ บ่ตำมาหมู่ใหญ่บ่จ้ะพี่น้อง เพิ่น ดังมัน เอาไว้ทางเดียวตินี่ ดอกเห็ดน่ะมันจะมันแซ่บซับกับดอกมันขี้ เปิดไปตองให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งแล้วมีจักหลายดอกอยู่บ่ โอ้ 10 กว่าดอกจ้ะพี่น้อง จริงบ่ นี่มาเอาสามดอกนี่ โอ้ มีดกู สามดอกอ่ะ พุ้น เข้าไปในพุ้น ให้ยายสิปิดซับของใหม่ก่อนพี่น้อง นะ บ่ เพิ่นบ่เป็นหมู่ บ่ละจุ่มสองจุ่มพี่น้อง สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ หมานอยู่จ้ะ เคิ่งตาใหญ่จ้ะ งามๆ เด้อจ้ะพี่น้อง หาข้างไฮ่ข้างสวนคือเก่าละจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ มากับตาจ้ะพี่น้อง มากรีดยาง ยายก็เลยเข้ามาหา ให้ตาเก็บให้เล็กน้อยเนาะจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้อีกมื้อหนึ่งจ้า สวัสดีจ้า